วัยรุ่นสมัยนี้ชอบทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง จนติดเป็นนิสัย ถ้วยกาแฟ กระป๋องเครื่องดื่ม กล่องขนมหรืออาหาร วางหรือทิ้งกันเกลื่อนกลาด หนักกว่านั้น เวลาอยู่บนรถส่วนตัวชอบโยนขยะออกนอกรถ ขอแค่ให้รถเราสะอาดก็พอ เมื่อพ่อแม่ส่งลูกไปเรียนแคนาดา วันหยุดขับรถออกไปเที่ยวกับเพื่อน นิสัยโยนขยะออกนอกรถยังคงเป็นเอกลักษณ์ติดตัว พอเปิดหน้าต่างโยนขวดเปล่า พลาสติก เครื่องดื่มปลิวออกไปนอกรถระหว่างขับ รถที่ขับตามมาข้างๆด้วยความเร็ว ตกใจขับหลบขวดเปล่าที่กำลังปลิวมากระแทกกระจกหน้า ทำให้รถพลิกคว่ำตกถนน ตายสองบาดเจ็บสอง พอคดีขึ้นศาล เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายใคร ก็แค่ทิ้งขยะออกนอกรถ อย่างมากเขาก็แค่โดนปรับ เรื่องทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง ทำไมต้องมารับผิดชอบเรื่องใหญ่เรื่องโตขนาดนี้ คนขับที่เป็นคู่กรณีไม่ระวังเอง แม้เขาจะรอดจากการถูกลงโทษหนัก แต่ครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่ยอมจบ เลยจ้างคนไปจัดการลงโทษเป็นการส่วนตัว หลังจากนั้นไม่นาน เขาผู้นั้นก็หายสาบสูญไป แม้กฎหมายอาจจะทำอะไรไม่ได้ แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เราอาจจะไม่โชคดีที่เจอคนใจดีเสมอไป